สวัสดีครับท่านผู้ชมในรายการ PPZN เอ้ยอยู่ในการเกมซี่เกมคอนเทนต์นะครับนี้เราจะมาทดสอบเกมSpider-Man Detection นะครับ นะฮะ อันที่เห็นนะผมเล่นอยู่นะฮะอันนี้จะเป็น part 1แล้วกันจะทดสอบให้เป็น part แล้วกันนะฮะ โอเคครับก็โอ้โห run ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ30 เฟรม นะฮะโอ้โหดูฮะนี่ฮะโอเคครับ ไม่รู้ว่านี้เรามาอยู่ใน jungle ฮะเราต้องลองเข้าไปเล่นดูอีกนะ มันจะมีให้สู้กับตัวมันชื่อแมนฮันป่ะครับ C Center เอ้ย C ผมปรับปุ่มไหนวะ ไม่ต่อยผมนะผมไม่รู้ อะไรเล่าฮะนาย โอเคฮะ ก็รันอยู่ที่30เฟรมนะ เดี๋ยว อะไรเนี่ยนาย อ๋อนี่คือ C ป่ะวะ อ๋อนี่คือดึงได้อ๋อโอเคฮะ เข้าใจนะฮะ รันได้ก็ลื่นดีนะครับเกมนี้ซึ่งผมมองว่ามันได้ถึง30เฟรมนี่ผมว่าโอเคละ ปรับเป็นคูณ2ด้วยนะฮะ Resolution นะมาถึงแล้วไอ้ตรงที่น่าจะเป็นบอสปะ มันดูยังไงยังไงนะมันไม่มีบอสมาเนี่ย นี่ นั่นไง เฮ้ยมันเอาดาบมานะผู้ชม Some attack cannot be automatic dodge you can perform อ๋อโอเคครับ โอเค เอ้ยเอานี่ B เอ้ยนี่มัน A ถูกแล้ว อ๋อ เรา B ต่อยเว้ย นี่อ๋อสามารถหลบได้ด้วยการกด A ฮะ เอาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไปเลยไป ทำกูขายหน้าเลยเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โห มีอีกไหม ผมอยากรู้ว่าไอ้กล่องพวกนี้มันต้องมีอะไรซ่อนอะวะ ไม่งั้นมันไม่ให้แบบ drop เยอะขนาดนี้หรอกมั้งเนาะ เอ๊ะที่ไหนนี่หรือโอ้ ดูสิมีคนรอเราอยู่ครับ แล้วเฟรมก็เกือบร่วง อ๋อ เอ้ย อะไรวะ หนีก็มาวะ เฮ้ยอะไรอะ มีคนเหรอ ผมลืมแล้วว่ากดอะไรยังไงเนี่ย กลุ่มโฮมใช่ไหม ลบบวกอ่ะ อ๋อ ลบกดอันนี้ใช่ไหม ลบกด L1 โอเค ไปเราเข้ากันเลย เกมนี้ทำมุมกล้องได้น่าเกลียดมาก กูพูดตรงๆ เฮ้ย มี AK ด้วยว่ะ ดูพูดอะไรกัน บอสเกมพวกนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละ โอ้พระเจ้า my friend น่ะ เออ แค่ดึงบอกว่าวะ สัตว์ อ๋อ โคตร Amazing อะเกมเนี้ย ภาพสวยนะครับเนี่ย นะ แต่ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยไปสนใจมันนะ คงไม่มีใครหมุนถึงขนาดนั้นหรอกมั้งนะ จะเซฟเกมให้ดูเลยนะฮะ ก็เกมนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะครับ ไปต่อ เฮ้ย อะไรแล้วเฮ้ย นี่ยัดหน้าเขาให้ เฮ้ย เออ อย่าทำอะไรเราน่ะ อย่าทำนะ ขอโทษ เออ มันสั่งให้คุมไว้แม่งคุมไม่อยู่หรอก กูสไปเดอร์แมนนะเว้ย เสียงเข้าบ้างวะ เสียงเข้าไหม ต้องไม่ผิดต้องเข้านะครับ เดี๋ยว ไปฟังไหนวะ เฮ้ยมันให้เราไปไหนอะ อ๋อ ตรงไปครับ เนี่ย ผม Poco X3 นี่เวลาปรับเป็นอัตโนมัตินี่สุดๆแล้ว ถีบแม่งเลย เออ มีอีกไหม เออ นี่ฮะ เออ เฮ้ย แล้วก็ ยับหน้ามันเลย เออ เฮ้ย ยังไม่ถึงตายเว้ย โอเคฮะ โอเค เฮ้ย ใครวะ ถีบมันก่อน เออ เดี๋ยวมันต้องมีข้างในอีก ฝั่งนั้นนะฮะ โอเคครับ เขาบอกให้เรากด2อะ ซึ่งเราไม่ได้ตั้งปุ่ม2มาใช่ไหม อ่ะ ไม่รู้อะ เขาบอกให้เราอัปเกรดตัวอะไรอะ Grab Uppercut อย่าเลย C กับดาว Mid Air นี่ไหม แต่ไม่ถึงว่ะ นี่ก็ได้มั้ง ว้า ให้เรากด A เพื่ออะไรอ่ะ A ก็กระโดดเลย B ต่อยไงเออ โอเค ไม่มีอะไรนะ โอเค bye my friend เดี๋ยวนะ มึงวิ่งเร็วจังวะ มึงใครเนี่ย มึงวิ่งเร็วมาก เฮ้ย แมนฮัน มึงเร็วมาก เออเนี่ย checkpoint reached นั่นแหละดีมาก เฮ้ย มีอะไรปะเนี่ย ผมมันต้องมีอะไรแน่เลย ผมรู้สึกลางไม่ดี สไปเดอร์แมนนี่คือกระสอบ นั่นไง เป็น เขาบอกว่าเว็บไซต์ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ แล้วใครมันส่งอะไรวะ นี่สองใช่ไหมโอเค โอ้ย เอ๊ะ ใครมันส่งอะไรวะ เช็คเว็บไซต์ โอ้ย โหแม่งมาอย่างเยอะเลย แถวบ้านได้กลุ่มมันเนี่ยนาย ปกติของเกมสไปเดอร์แมนมันต้องโดนลุมอยู่แล้วเว้ย เป็นอะไรกันต้องลุมสไปเดอร์แมนด้วย โอ้โห แม่งยังมีตัวออกมาอีก โอ้ ว้าว ที่ไหนเนี่ย นี่ cutscene ครับ อะไรเนี่ย ปิดแล้ว เฮ้ย อะไรวะ ปิดไฟด้วย บอสขนาดย่อมแน่เลยกูว่า โอเค เป็นอะไรวะ ไม่ต้องใช้ควันด้วย อุ๊ย มองไม่เห็นเนี่ย frame drop เลย มีอีกไหม อ๋อ frame drop เดี๋ยวโทษผมนะ ยับตัวเล็กก่อน เฮ้ย อะไรอะ มึงปาควันเป็นโรคอะไรวะ มันแดกเฟรม ใครได้ยินเสียงผมกดจอยรัวๆบ้าง เป็นโรคอะไรกันวะ ไม่ต้องแบบปาควันด้วย ใครมันปาอะไรอีกวะ ไหนวะ ดูแล้วมันอยู่ไหน เป็น ไหน คนที่ปาควันน่ะมันอยู่ไหน นู่นเนี่ย ตาถั่ว ถีบแม่ง มึงรุมสไปเดอร์แมน โอ้โหปาควันอีกแล้ว มึงเป็นโรคแหละ เออ กูรู้ เฮ้ย อะไรเล่า เฮ้ย มึงหยุด มึงช่วยหยุดปาควันก่อนได้ไหม มึงหยุดปาควันก่อน ใครมันปาควันวะ กูหาตัวปลาก่อน ที่มาของหอก ต้องโรคจิตแหละ เออ ไหน ไหนแล้ว เออ มา โอ้โห มันยับหน้าของเราก่อนเลย อีกตัว ฮะ ตรงไหนวะ ไอแมนฮันแหละ เจ้าการแมนฮัน ยอดหน้าแม่งเลย Hunter 2 is complete หมายความว่าอะไร วันอัพเป็นเรื่องนะครับ ไหนวะ นี่พวกนี้แหละ นี่ใช้ได้ทุกอันนะฮิวบวกหนึ่งเนี่ย กด A เพื่อซื้อ ทำไมจะซื้อฮะ ลบแบตอัปเกรด เว็บช็อต กด C กับกดดาว ออกออกออกไม่รู้ ไปไหนต่อ เข้าข้างในนี้ใช่ไหม ใช่แหละ มันเปิดอยู่ทางเดียว โอ้ ไม่น่าโง่เข้าไปโดน ให้เราทำอะไรตรงนี้ ออกไปทางนี้ คือถ้ามึงบอกกูมาทางไหนนะกูก็ไม่โดนไม่เหยียบหรอก เข้าใจ กูไม่กระโดดโดนมึงหรอก ถึงแล้ว เจ้าการถึงตัวการยัง เอ้า อะไรวะ ให้เราทำอะไร อ๋อ เป็น cutscene โอ้ ว้าว my god ตรงนั้นคืออะไรนะ อ๋อ ให้เราเข้าไปเหรอ มันจะดีหรือ กูก็ มา ไม่ได้แดกกูหรอก คืออะไร ขอบใจ เอา อะไรครับเนี่ย โอ้โหให้เล่นมุมนี้ ใครมันยิงวะ กูรำคาญจริงเนี่ย สไปเดอร์เซนก็ยังทำงานอยู่ กี่นาทีแล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม Spider-Man Web of Shadow เอ้ย ไอ D Detect Domestic นะฮะ ไม่ใช่ Edge of Time นะ เพราะ Edge of Time ภาพไม่ขนาดนี้นะฮะ Edge of Time น่าจะอยู่ที่ 60 เฟรมนะฮะ เพราะว่าภาพมันไม่ได้สวยขนาดนี้นะฮะ Edge of Time นะก็ อยากรู้ว่ามันโหลดตรงไหนก็ คือเกมนี้ก็ค่อนข้างหาง่ายนะครับ พอเข้าเกม B เกม B เนี่ย มันจะรู้ทันทีเลยว่าอยู่ตรงนี้ อีกรอบหนึ่ง โอ้โห มาทำอะไรกันครับเนี่ย ดูสไปเดอร์แมนโดนลุม โศกนาฏกรรมอันโหดร้าย สไปเดอร์แมนโดนลุม มันอะ ใช้จอยเล่นมันทุกเกมฮะ บอกเลย เฉพาะเกมวี รู้จักว่า รู้จักว่า อุ๊ย เป็นอะไรวะ ฮะ ไหนวะ มันอยู่อีกนี่ เอาบั๊กด้วย เอา เอ้ย ผมหลบได้ นี่คน พวก ของแมนฮันนะฮะ ถ้าใครดู comic จะรู้ว่ามันชื่อแมนฮัน ตาแก่แมนฮัน ก็ถามว่าเล่นได้ไหมเกมนี้ก็ เล่นได้นะครับ นะฮะ คือกูแนะนำให้เล่นในจอยดีกว่านะฮะ เพราะเล่นอย่างนี้คือแบบ เล่นค่อนข้างยากนะ ถ้าไม่มีจอยนี่คือผมบอกเลยว่าแบบ โอ้โห สู้พวกนี้ไม่ได้หรอก แนะนำให้ไปหาจอยมานะฮะ แต่ใครไม่มีก็ อุ๊ย ใครไม่มีก็ ทนเล่นต่อไปครับ ใครมันยิงเราอ่ะ อยากรู้มาก รู้สึกไม่ดีเลย นะ ก็นะครับ นี่คือเกม Spider-Man Domestic นะฮะ น้ำก็ไม่ได้วะ อ้าว ไปหมดแล้วเหรอ อ้าว เหลืออะไรอะ อะไรอะ เฮ้ย โอ้โห มีด้วยเหรอวะ หมดแล้วตัวสุดท้าย ความรู้สึกแบบ 3D อย่างนี้รู้สึกว่า น่าจะมี cutscene นะเห็นไหม frame rate ก็จะ drop ด้วยนะฮะ ถ้ามันสวย โอ้โห ไม่แปลกนะฮะ ที่เด็กมันจะ drop โอ้โหเฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย อะไรวะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม โอ้ยมันอันนี้ เอ้ย เอ้ยโอ้ ไม่ได้ทดสอบ PUBG นะฮะ นี่ทุบแหลก นะยังไงต่อ น่า สองตัวเลยละไอ้ยักษ์ น่าตัวประกัน อือหือ คือต่อยลูกน้องตัวเองโชว์ เสียแมนฮัน ชายผู้ต่อยลูกน้องตัวเองโชว์ ยับหน้า ยับหน้าอ๋อคาเว่นเหรอ ไม่ใช่แมนฮันเหรอวะ มันชื่อแมนฮันไม่ใช่เหรอฮะ โชว์โง่อีกแล้วเหรอฮะ เฮ้ย อะไรเราเฮีย เฮียอย่างงี้ผมไม่ได้นะเฮ้ย อะไร อุ้ยอุ้ยโห เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ไม่รู้ โอ้ย โอ้โห ผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า เออ ปลอดภัยแน่นอน เรื่องของมึงเลย มึงทำอะไรทำ ขี้โกงว่ะ เออ อ๋อ มันต้องกด ไอ้นี่มันด้วยเว้ย ดึงมันลงมา คาเว่นไม่ใช่แมนฮันหรอวะ ฮะ ได้ยินเสียงผมกดจอยปะ ดังสัสๆเลย โอ้แบตเหลือ16แล้วฮะ เอ้ย มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน แยบ ลงข้างล่าง เฮ้ย เออ มันเริ่มตีแล้ว แล้วก็ตีมันกลับอยู่ดี เฮ้ย เล่นยังไงอะ ผมเล่นไม่ได้ เอาเฮ้ย ยังไงเลยเนี่ย เอาเฮ้ย มันไม่มีโหมดนี้ Sometime five will get close เดี๋ยวผมขอตัดเลยนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกม คือสำหรับเกมSpiderman นะ Demonstrate นะครับ Demonstrate นะครับ ผมอ่านผิดนะฮะ ก็ อยู่ที่ประมาณที่30 เฟรมนะครับ 20-30 เฟรมนะฮะไม่เกินนี้นะฮะ ถ้าเราปรับเป็น ผมไม่รู้ถ้าเราปรับเป็นคูณ1จะเท่าไหร่นะ เราปรับเป็นคูณ1ไหม ลองปรับเป็นคูณ1ดู ก็ขึ้นอยู่30 เฟรมอยู่ดีฮะ เดี๋ยว ทำอะไรเนี่ย คือเราเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีระบบแบบ โอ้โห สับเราเลยเนี่ย นี่เหรอ ทำยังไงวะ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะฮะ พอเล่นมาแบบกลางๆก็เริ่มเล่นไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเราไม่สามารถกด อะไรนะ แบบมันต้องดึงจอยคอน 2อันน่ะ แล้วคนละอันที่กันด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Spider-Man นะครับ ไปแล้วจ้า